จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณแนวทางหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ขอแนะนำหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะถ้าเราจะคำนวณหาเลขเด่นร้อยบนนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรานะคะเอาหลักร้อยครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3นะคะท่านผู้ชมบวก4คงที่นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม หลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข4 4บวก9นะคะ13 13บวก8 21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก4คงที่นะคะได้5จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก579สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน579เพราะฉะนั้นสำหรับหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว579เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข2 2บวก7ได้9 9บวก6นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก4คงที่นะคะได้9จากสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก972สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน972เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะท่านผู้ชมเลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก972เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข9 9บวก7นะคะ16 16บวก8 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก4คงที่นะคะได้8จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก861สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข4และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน861เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก861 จะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข4 4บวก4ได้8 8บวก7นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก4คงที่นะคะได้9จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก517สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน517เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะ เลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว517นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่3นะคะเลข5 5บวก1นะคะได้6 6บวกอีก1นะคะได้7ได้เลขเด่น7นะคะ7บวกอีก4คงที่นะคะได้11ได้เลขเด่น1จะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก725สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน725เพราะฉะนั้นสำหรับหลักร้อยบนในงวดนี้ค่ะตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว725 725นี้คืองวดประจำวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ จ้ะ สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะจะคำนวณหาตัวเลขตรงเลยนะคะท่านผู้ชมบางสูตรนะคะทางเราคำนวณหาตัวเลขร้อยบนแต่มาในตำแหน่งของหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสูตรคำนวณของเรามาจะคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยบนแต่มาในตำแหน่งของหลักสิบบนก็มีนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่1สิงหาคมพศ2564นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยครั้งที่3นะคะท่านผู้ชมเลข2 2บวก3นะคะได้5 5บวก3นะคะได้8ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก4คงที่นะคะได้12ได้เลขเด่น2นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข8และเลข2นะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่1สิงหาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข8และเลข2นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ